สวัสดีวันหยุดเด้อจ้าเด้อสำหรับวันหยุดหลายๆคนพักผ่อนอยู่บ้าน ซีม่อนแฟนนาก็บ่ได้ไปโรงเรียนจ้านั่งเห็นข้าวโพดเบิ่งหนังการ์ตูนพี่น้อง แม่ซีม่อนก็ถ่ายคลิปสไตล์บ้านๆวันหยุดให้ลูก <laughs> พี่น้องแม่ซีม่อนลิ้นพันคอ <laughs> วันหยุด นั่งเห็นข้าวโพดเบิ่งหนังการ์ตูนพี่น้อง ชีวิตสไตล์อั่นแม่ซีม่อนภาค อันคำขันคลายเครียดเสียเสียนเสียเอ็นคือเก่าจ้า <laughs> บ่มีเวียกกับพี่น้อง นั่งกินข้าวโพด เห็นข้าวโพด ในวันหยุด ซิมอนฟ้าวกินคักพี่น้อง กินแล้วค่อยเบิ่งเสียเสียนเปิดพี่น้อง ไอคอรอกแคกๆ อากาศเปลี่ยนแปลงกับหนาวกับเป็นไข้ ซิมอนเริ่มสิบ่ค่อยสำบายพี่น้อง ไอคอรอกแคกๆเห็นข้าวโพดเบิ่งการ์ตูน แม่ซิมอนกับพากไปตามภาษาแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมจ้า